มาในช่วงนี้ติดตามในเรื่องของปัญหาอาชญากรรมในพื้นที่บ้างนะครับที่จังหวัดเชียงรายครับมีการจับเสี่ยบ่อนไก่ก็ได้ตกอับในช่วงโควิด -19 นะครับขาดเงินเลี้ยงลูกน้องได้ขับรถหรูขนยาเสพติดเข้ากรุงเทพมหานครครับเจ้าหน้าที่ก็ยึดทั้งยาบ้ายาไอซ์แล้วก็เคตามีนด้วยครับ พลตรีจรัสปัญญาดีรองผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือได้มีการแถลงการตรวจยึดยาเสพติดของเสี่ยบ่อนไก่ที่ประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ไม่มีเงินเลี้ยงลูกน้องนะครับก็ได้ตัดสินใจขับรถหรูหมายเลขทะเบียนสศชช้าง8328กรุงเทพมหานครครับขึ้นไปยังภาคเหนือที่ชายแดนด้านจังหวัดเชียงรายนะครับขนยาเสพติดทั้งยาบ้ามากถึง 300,000 เม็ดเคตามีน 20 กิโลกรัมไอซ์ 1 กิโลกรัมมูลค่ารวมกว่า 30 ล้านบาทเตรียมขนเข้ากรุงเทพมหานครครับโดยมีเจ้าหน้าที่สกัดจับได้ที่บริเวณถนนบายพาสตัดใหม่ใกล้ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงอำเภอเมืองเชียงรายนะครับทราบชื่อก็คือนายเลิศชายหอบรรลือกิจอายุ 51 ปีเสียเจ้าของบ่อนไก่ใหญ่ในเขตบึงกุ่มกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นคนขับรถยนต์ดังกล่าวนะครับ
หลังจากที่จับกุมมาได้นะคะ เจ้าหน้าที่ก็มีการสอบสวนค่ะ ผู้ต้องหารับสารภาพว่านายบรรลือกิจเป็นเจ้าของบ่อนไก่เป็นบ่อนไก่ใหญ่เลยนะคะ อยู่ที่กรุงเทพมหานครเมื่อเกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ก็จะต้องปิดกิจการ และที่สำคัญมีค่าใช้จ่ายค่ะ ต้องเสียค่าใช้จ่ายให้กับลูกน้องเดือนละกว่าแสนบาทเนี่ยนะคะ ก็เลยหาทางออกด้วยการหาเงินด้วยวิธีอื่น ก็เลยขนยาเสพติด จะนำเงินไปใช้จ่ายค่ะ เจ้าหน้าที่บอกว่าก่อนหน้านี้มีการติดตามพฤติกรรมมานานนะคะ ซึ่งผู้ต้องหาก็เคยกระทำมาแล้ว 2-3 ครั้ง แต่ว่าตอนนั้นยังจับกุมไม่ได้ค่ะ ตอนนี้ก็ไม่รอดนะคะ ถูกจับกุมได้ในที่สุดพร้อมกับของกลางมูลค่ารวมกว่า
ใช่ครับ
30 ล้านบาทเลยนะคะ
ก็เป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ตรงเหตุเป็นการแก้ปัญหาที่ผิดนะครับเพราะว่ามีอีกหลายๆหนทางที่เราสามารถ
ผิดค่ะ ใช่ค่ะ หาเงินได้
บรรเทาความเดือดร้อนได้
ใช่ค่ะ